สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ มาพบกับแอดมินช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะ แนวทางฮานอยเฉพาะกิจ หนึ่งใบกับพิเศษปกติ วี พี อีกหนึ่งใบนะคะ เรามาดูแนวทางเฉพาะกิจกันก่อนนะคะแอดมินให้เด่นห้ากับหกไม่เข้านะคะ เป็นกับหัวแทนเนาะก็ถือว่าไม่เข้าให้หก หกไปเข้าพิเศษนะคะ ก็ต้องขออภัยกับแนวทางเฉพาะกิจด้วยนะคะ เรามาดูแนวทาง เด่นวันนี้กันต่อเลยนะคะแอดมินให้เด่น เด่นแปด เก้าเด่นแปดกับเก้านะคะ เลขเด่นวันนี้ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสอง สองแปด สองศูนย์ หนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็เลขกันนะ ตัวกัน เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งนะคะระวังเบิ้ลด้วยนะคะ เรามาดูแนวทาง ฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี กันต่อเลยนะคะ แนวทาง แอดมินให้เด่น อ๋อเราดูย้อนหลังกันก่อนนะคะแนวทางชุดสามตัว รอบ วี ไอ พี นั้นเข้า เจ็ดแปดศูนย์แต่แอดมินให้ห้าแปดศูนย์ไปนะคะก็เฉียดแต้มสามตัวเนาะ แต่สำหรับ เด่นรูดเข้าที่สองสี่ไปนะคะแล้วก็ศูนย์ห้าตัวเจาะเน้นเข้าที่ศูนย์ห้ารอบปกตินะคะแล้วก็แปดศูนย์เข้าที่รอบ วี ไอ พี นะคะก็ตัวเน้นเหมือนกันนะคะเข้ารอบ วี ไอ พี ไป ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ตาม แนวทางด้วยนะคะอย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญเพื่อเสริมโชคเสริมลาภกันด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางของวันที่สิบกันต่อเลยค่ะ แอดมินให้เด่น เด่นเก้ากับศูนย์นะคะ เด่นเก้า แล้วก็ศูนย์นะ เด่นเก้ากับศูนย์ เอ่อชนเก้าแนวทางพิเศษด้วยเนาะเอ้ยแนวทางเอ่อรอบฮานอยเฉพาะกิจด้วยนะคะ เลขชุดสองตัว ชมคลิปให้จบนะคะแอดมินมีตัวเน้นให้เหมือนเดิมนะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ท่านใดยังไม่ได้ติดตามกดติดตามด้านล่างขวามือได้นะคะ แอดมินฝากเพจฝากเพจ Facebook ด้วยนะคะ กันช่อง YouTube ปิวนะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่งช่อง YouTube ปิวจะได้หาแอดมินเจอนะ จะได้นำแนวทางกันไปใช้นะคะ แนวทางชุดกัน เลขเด่นวันนี้ ชนกับฮานอยเฉพาะกิจอยู่นะคะ คุณผู้ชมนำไปเปรียบเทียบกันได้นะ เพราะว่าแนวทางที่แอดมินให้ฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี สามรอบนี้เข้าเฉพาะกิจบ่อยเหมือนกันนะคะ เลขเด่น ชุดเน้นนะคะ เด่นชุดเน้นแอดมินให้ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม แล้วก็ หนึ่ง สอง กับ สอง สาม นะคะ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม กับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สอง สาม นะคะ เลขชุดสามตัว แนวทางชุดสามตัว แนวทางชุดสามตัวนั้นไม่มาสามวันแล้วเนาะ วันนี้ อาจจะได้เห็นกันนะคะ อย่าทิ้งแนวทางชุดสามตัวนะ อย่างน้อยก็ติดแค่โต๊ดไว้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องหกกลับเนาะ แนวทางชุดสามตัว ท่านใดอยากสนับสนุนช่อง แอดไลน์หาแอดมินได้นะคะ แต่หลักๆแล้วอย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญด้วยเด้อ กดไลค์เปิดการมองเห็นให้กับแอดมินหน่อยนะคะ แอดมินโดนปิดกั้นนะ สามชุดสุดท้าย โอเคค่ะแนวทางชุดสามตัวนะคะ ขอให้เฮงๆมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมแนวทาง อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ